สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เรานำเสนอต้นไม้มงคลอีกกอหนึ่งของบ้านนะคะ ชื่อของเขาไพเราะมากๆเลยค่ะ รวยไม่เลิก ฟังชื่อแล้วยังเป็นสิริมงคลแก่บ้าน แก่สถานที่นะคะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ แอดชอบเขา ใบเขาหนาอวบน้ำ มีลายสีเขียวเข้มแต้มบนใบสีเขียวตองอ่อน ดูแล้วสวยเพลินตามากๆค่ะ เขาได้รับน้ำฝนเมื่อฝนตกมาเมื่อสองวันที่แล้ว กองามกอใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเรามาชมกันเลยค่ะ จากบนใบมาท้องใบเลยนะคะ เมื่อเขาได้รับแสงแดดใบเขาจะใสสวยแบบนี้นะคะ ทุกคน ลวดลายใบก็เห็นเด่นชัดค่ะ ลักษณะของเขาโดดเด่นที่ใบ เขาเป็นพืชที่มีดอกนะคะ เป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่ง ดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆ เป็นช่อ เป็นพุ่ม สวยมากๆเลยนะคะ แต่ของแอดยังไม่ออกดอกนะคะ เราดูกันต่อไปนะคะ จะนำเสนอให้นะคะ ชมนะคะ ตอนนี้ชมใบของเขาก่อนค่ะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ ลวดลายใบแต้มเด่นชัดมากๆ สำหรับคนรักไม้ใบนะคะ เห็นกอเห็นกกไหมคะ เขามีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปัก ปักชำของเง่าของหัวนะคะ กอสวยนะคะ ทุกคน เห็นก้านเขาไหมคะ ลำก้านเขานี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นลายใบไหม ดูแล้วมีเสน่ห์นะคะ ทุกคน คนโบราณนิยมปลูกนะคะ เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือน เพราะชื่อของเขาคือรวยไม่เลิกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ